มหาพีระมิดแห่งคูฟูนะคะ คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่มากตั้งท้าทายกาลเวลามากว่า 4,500 ปี
ครับ น่าทึ่งมาก
เราอาจจะรู้สึกว่าเรารู้จักพีระมิดนี้ดีแล้วแต่ ถ้าสิ่งที่เรารู้มันเป็นแค่เรื่องราวฉบับทางการล่ะคะ
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ มันเล่าเรื่องที่ไม่เคยถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เลย นั่นก็คือการค้นพบห้องลับห้องที่ 5 แห่งมหาพีระมิด
ซึ่งต้องบอกกันก่อนนะครับว่าการเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่การมาตัดสินว่าจริงหรือไม่จริง
ใช่ค่ะ
แต่เราจะมาวิเคราะห์ตัวเอกสารที่อยู่ในมือเรานี่แหละครับ เพื่อให้เข้าใจว่าเรื่องเล่าที่มันน่าทึ่งขนาดนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมายังไง มีโครงสร้างแบบไหน แล้วทำไมมันถึงทรงพลัง
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายของเราคือการสำรวจเรื่องราวนี้ให้รอบด้านที่สุด เพื่อจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในการค้นพบครั้งนั้น ตามที่เอกสารเขาเล่าไว้อะนะคะ และที่สำคัญเลยคือทำไมมันต้องกลายเป็นความลับสุดยอด
ครับผม
เอาละค่ะ เพื่อให้ทุกคนตามทัน เรามาเริ่มจากสิ่งที่นักโบราณคดียืนยันแล้วกันก่อนดีกว่า
เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยครับ เพราะว่าในเอกสารเองเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะรู้กันดีว่ามหาพีระมิดมีห้องหลักๆ อยู่ 3 ห้อง
ครับ
ก็คือห้องเก็บพระศพกษัตริย์ หรือ King's Chamber ที่อยู่สูงสุด แล้วก็มีห้องราชินี Queen's Chamber ถัดลงมา
และห้องใต้ดินที่อยู่ลึกลงไปอีก Subterranean Chamber
ใช่ค่ะ 3 ห้องนี้คือพื้นฐานที่เรารู้กัน
และเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง โครงการ Scan Pyramids ก็มีการค้นพบครั้งใหญ่เลยนะ โดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าการสแกนมิวออน
อ๋อ ใช่ค่ะ ที่เจอกับ The Big Void
ถูกต้องครับ The Big Void หรือช่องว่างขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่ว่างขนาดยักษ์เลย อยู่เหนือ Grand Gallery ซึ่งหลายคนก็นับว่านี่แหละคือห้องที่ 4 ที่ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์แล้ว
แค่การค้นพบ The Big Void นี่ก็ตื่นเต้นมากแล้วนะคะ แต่เอกสารที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย อ้างว่าเรื่องมันไปไกลกว่านั้นอีก
อืม
มันระบุว่าในแวดวงชั้นในสุดๆเลย มีข่าวลือถึงห้องที่ 5 ที่อยู่ลึกลงไปในจุดที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน
และนี่คือจุดแรกที่น่าสนใจมากในการวิเคราะห์โครงสร้างของเรื่องเล่านี้ครับ คือผู้เขียนเอกสารเนี่ยก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่าการวางรากฐานบนความจริง
Factual scaffolding
ใช่ครับ คือเริ่มจากการไล่ข้อเท็จจริงที่ทุกคนยอมรับกันอยู่แล้ว ตั้งแต่ห้อง 1 2 3 ไปจนถึงห้องที่ 4 ที่เพิ่งค้นพบ มันเหมือนการสร้างบันไดที่แข็งแรงให้เราค่อยๆก้าวตาม
พอเราเชื่อในบันไดสี่ขั้นรากแล้ว
ถูกต้องครับ การจะชวนให้เราก้าวต่อไปยังขั้นที่ 5 ซึ่งเป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ มันก็เลยดูน่าเชื่อถือมากขึ้น
เป็นการสร้างความไว้ใจให้คนอ่านก่อนจะนำเสนอข้อมูลชิ้นสำคัญนั่นเอง แล้วเอกสารก็เล่าต่อเลยค่ะว่าความลับนี้มันเริ่มต้นในคืนหนึ่งที่ไม่ได้ระบุปีแน่ชัด มีทีมวิศวกรพิเศษได้รับคำสั่งให้เริ่มภารกิจลับสุดยอด
มีประโยคหนึ่งที่สำคัญมากที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือภารกิจนี้ไม่อยู่ในบันทึกของกระทรวงโบราณคดีใดๆ
โอ้โห
แล้วนะ เป็นปฏิบัติการนอกสารบบที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อใคร ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่เจอบ่อยมากในเรื่องเล่าแนวนี้ เพื่อสร้างความรู้สึกว่ามันพิเศษและอันตรายครับ
เอาละค่ะ มาถึงฉากที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดในเอกสารแล้ว ทีมวิศวกรเริ่มภารกิจเจาะผนังหินแกรนิตในจุดที่ไม่เคยมีใครเข้าถึงมาก่อนเลย
ครับ
พวกเขาใช้หัวเจาะชนิดพิเศษ ค่อยๆ เจาะผ่านชั้นหินที่อยู่มาเป็นพันๆปี และในที่สุดหัวเจาะก็ทะลุเข้าไปในโพรงว่าง
จังหวะนี้ในเอกสารบรรยายได้ตื่นเต้นมากเลยนะ เหมือนฉากในหนังเลย
ใช่ค่ะ ทันทีที่เจาะทะลุ พวกเขาก็สอดกล้องไฟเบอร์ออปติกเข้าไป สิ่งแรกที่กล้องจับภาพได้คือความมืด แล้วก็เป็นภาพของฝุ่นที่มันฟุ้งกระจายขึ้นมา
อืม
คือมันถูกรบกวนเป็นครั้งแรกในรอบ 4,000 กว่าปี ลองนึกภาพตามสิคะ อากาศที่มันนิ่งสนิทมาตลอด 4,500 ปี จู่ๆก็ถูกปลุกขึ้นมา
โอ้โห มันเป็นภาพที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ และรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้แหละที่ทำให้เรื่องมันดูสมจริงขึ้นมาทันทีเลย
แล้วจากจุดนี้ค่ะ เรื่องราวก็พลิกไปอย่างสิ้นเชิง แสงไฟจากปลายกล้องสาดไปกระทบกับบางอย่าง แต่มันไม่ใช่พื้นผิวหินแกรนิตหยาบๆ เหมือนส่วนอื่น
ครับ
แต่เอกสารบรรยายว่ามันคือผนังที่เรียบกริบราวกับกระจก และสะท้อนแสงได้
โอเค ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เอกสารใช้คำว่าความผิดปกติทางเทคโนโลยี หรือ technological anomaly ซึ่งเป็นคำที่ทรงพลังมาก
ค่ะ
เพราะมันสลัดความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับเทคโนโลยียุคสำริดทิ้งไปเลย แต่ถ้าเราลองมองจากมุมอื่นดูบ้างล่ะครับ ผมมีบันทึกสั้นๆ จากนักธรณีวิทยาคนหนึ่ง ที่เคยวิเคราะห์คำกล่าวอ้างลักษณะนี้ เขาบอกว่าธรรมชาติเองก็สร้างสิ่งที่ดูเหมือนเหนือธรรมชาติได้เหมือนกัน
น่าสนใจค่ะ เขาว่าไว้อย่างไรบ้างคะ
เขาชี้ว่าหินบางชนิดอย่างหินออบซิเดียน ที่เป็นแก้วภูเขาไฟ หรือแนวหินบาซกที่เย็นตัวช้าๆเนี่ยมันสามารถสร้างพื้นผิวที่เรียบและก็มันวาวจนเกือบเหมือนกระจกได้เลย
อ๋อ
การที่เอกสารสรุปทันทีว่าเป็นเทคโนโลยี โดยไม่ได้พิจารณาความเป็นไปได้ทางธรณีวิทยาเลยแม้แต่น้อยเนี่ย ก็น่าตั้งข้อสังเกตเหมือนกันครับ มันคือการเลือกใช้คำที่เร้าอารมณ์มากกว่าการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์
เป็นการชี้นำให้เราคิดไปในทางใดทางหนึ่งตั้งแต่แรกนั่นเอง เอกสารเล่าต่อว่ากล้องค่อยๆ เคลื่อนเข้าไปลึกขึ้น ภาพที่เห็นคือห้องที่ว่างเปล่าสะอาดมาก ปราศจากฝุ่นเลยค่ะ เหมือนกับว่าเวลาไม่ได้ส่งผลอะไรกับที่นี่เลย
ครับ
และที่ใจกลางห้องนั้นมีวัตถุบางอย่างตั้งอยู่
มาถึงไคลแม็กซ์ของฉากนี้แล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ เอกสารบรรยายว่า มันคือวัตถุทรงเรขาคณิตสีดำสนิท และใช้คำที่แบบชวนให้จินตนาการไปไกลมาก ว่ามันดูคล้ายเครื่องจักรหรือแคปซูล
เครื่องจักร
และที่สำคัญที่สุดคือ รูปลักษณ์ของมันดูไม่ใช่อารยธรรมอียิปต์โบราณอย่างสิ้นเชิง ไม่มีอักษรไฮโรกลิฟิก ไม่มีสัญลักษณ์ของเทพเจ้าองค์ไหนเลย
การบรรยายลักษณะของวัตถุชิ้นนี้ก็น่าสนใจมากครับ การใช้คำว่า เรขาคณิตดำสนิท เครื่องจักรเนี่ย เป็นการจงใจสร้างความรู้สึกแปลกแยกทำให้มันเป็นสิ่งอื่นที่ไม่เข้าพวกกับบริบทของอียิปต์เลย
ค่ะ
มันทำให้คนอ่านไม่สามารถใช้ความรู้เดิมมาอธิบายได้ และนั่นแหละครับคือจุดที่จินตนาการเรื่องเทคโนโลยีนอกโลก หรืออารยธรรมที่สาบสูญจะเข้ามาแทนที่ทันที
แต่ช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นมันก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ เอกสารระบุว่าทันทีที่สัญญาณภาพและข้อมูลถูกส่งออกจากพื้นที่ปฏิบัติการ มันกลับถูกดักจับได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการปกปิดความจริง
โอ้โห จากหนังผจญภัยสำรวจกลายเป็นหนังแนวสายลับระทึกขวัญในทันทีเลย
ถูกต้องเลยค่ะ เอกสารเล่าถึงความโกลาหลที่เกิดขึ้นตามมาอย่างรวดเร็วมาก บอกว่าภายในไม่กี่นาที กองกำลังทหารติดอาวุธที่ไม่ระบุสังกัด บุกเข้ามาในพื้นที่
มาแล้ว
พวกเขาเคลื่อนไหวเร็วและเป็นระบบมาก ตัดระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็เข้ายึดอุปกรณ์ทุกอย่างไปจนหมด
คำว่าไม่ระบุสังกัดนี่ เป็นองค์ประกอบคลาสสิกของเรื่องแนวนี้เลยนะ ในบทวิเคราะห์ที่เรามีอยู่ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าผู้บงการไร้หน้า
Faceless Authority
ใช่ครับ การสร้างศัตรูที่ทรงพลัง แต่ไร้ตัวตนขึ้นมา มันน่ากลัวกว่าการระบุว่าเป็นหน่วยงาน A หรือ B อีก เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ มันใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้
แล้วมันก็ตรวจสอบไม่ได้ด้วย
ถูกต้องครับ มันทำให้เรื่องนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริง
เอกสารย้ำชัดเจนว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งภาพถ่าย วิดีโอ บันทึกการวัดค่าต่างๆ ถูกยึดไปเกลี้ยง ทีมวิศวกรทุกคนถูกสั่งให้ปิดปากเงียบสนิท
อืม
ภายใต้คำขู่ที่อ้างถึงความมั่นคงระดับชาติ หรือระดับโลก
การยกระดับจากความมั่นคงระดับชาติไปเป็นระดับโลกนี่ การเพิ่มสเกลของเรื่องราวให้ใหญ่ขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันทำให้คนอ่านรู้สึกว่าสิ่งที่ค้นพบนี้มันสำคัญมาก ถึงขนาดที่จะสั่นคลอนโลกทั้งใบได้ ซึ่งมันก็ทำให้การปกปิดที่ดูจะเกินจริงเนี่ย ฟังดูสมเหตุสมผลขึ้นมาในตรรกะของเรื่องเล่านี้ครับ
และเพื่อเป็นการการันตีว่าความลับนี้จะไม่มีวันรั่วไหล พวกเขาก็ได้ทำลายหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่น่าตกใจที่สุดค่ะ คือรูเจาะเล็กๆ ที่เป็นทางเข้าเพียงหนึ่งเดียวสู่ห้องลับ
ครับ
ถูกเทคอนกรีตปิดทับอย่างถาวร
โอ้โห การกระทำนี้ถ้ามองในมุมของนักโบราณคดีถือว่าแปลกประหลาดมากเลยนะ
แปลกยังไงคะ
คือปกติแล้วแม้จะสำรวจแล้วไม่เจออะไร การปิดผนึกก็จะใช้วิธีที่สามารถย้อนกลับได้ในอนาคตเผื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่การใช้คอนกรีตเทปิดตายแบบนี้ มันคือการทำลายหลักฐานอย่างถาวร ซึ่งในเชิงการเล่าเรื่องมันส่งพลังมาก
เหมือนเป็นการประกาศเลย
ใช่ครับ มันคือการประกาศว่าที่นี่ไม่มีอะไร และห้ามใครกลับมามองหาอีก มันทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้อีกต่อไป
การอย่างเป็นทางการออกมาระบุว่า การสำรวจพบเพียงช่องว่างของทรายและหินปูนที่ไม่มีนัยสำคัญ
นี่แหละครับหัวใจของเรื่องเลย การสร้างคู่ตรงข้ามที่ชัดเจน ระหว่างความจริงตามที่เอกสารอ้าง กับคำโกหกที่รัฐบาลแถลง มันทำให้ผู้อ่านรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนวงในที่ได้ล่วงรู้ความลับที่โลกไม่รู้ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่น่าดึงดูดใจมาก
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ หลายปีต่อมา เอกสารฉบับนี้ก็รั่วไหลออกมา โดยอ้างว่าเป็นข้อมูลจากคนในปฏิบัติการคืนนั้น แล้วก็ยืนยันการมีอยู่ของวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ หรือ anomaly ที่อยู่ในห้องนั้นจริงๆ
ครับ
และเอกสารก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ว่าทำไมพวกเขาถึงกลัวสิ่งนี้นัก มันคืออะไรกันแน่คะ
ซึ่งการไม่ให้คำตอบที่ชัดเจน แต่ทิ้งท้ายด้วยคำถามปลายเปิดแบบนี้ ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ทำให้เรื่องเล่านี้ยังคงอยู่ และถูกพูดถึงต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันเปิดพื้นที่ให้คนอ่านได้จินตนาการ
ให้ไปสร้างทฤษฎีของตัวเอง
ใช่เลยครับ
ในเอกสารเองก็นำเสนอข้อสันนิษฐานไว้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ เช่น อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่สาบสูญจากอารยธรรมโบราณที่ล้ำหน้ามากๆ
อืม
อาจจะเป็นหลักฐานการมาเยือนจากต่างดาว หรืออาจจะเป็นความลับบางอย่างที่ฟาโรห์คูฟูต้องการเก็บไว้ให้พ้นจากสายตามนุษย์ แม้กระทั่งจากทวยเทพของพระองค์เอง
จะสังเกตได้ว่าทุกข้อสันนิษฐานล้วนแต่ยิ่งใหญ่และมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้ทั้งนั้น แต่มีอีกอย่างที่น่าสนใจในเอกสารนะครับ คือการเปลี่ยนโฟกัสจากตัววัตถุ มาสู่ผลกระทบต่อมนุษย์ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
อ๋อ หมายถึงเรื่องราวของนักวิจัยคนหนึ่งในทีมที่ปัจจุบันต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆ ซ่อนๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จุดที่สะเทือนอารมณ์มากคือ เอกสารระบุว่า เขายังคงวาดภาพสิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ค่ะ
เป็นภาพของความสมบูรณ์แบบที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์ยุคโบราณ นี่คือการเพิ่มต้นทุนทางอารมณ์ให้กับเรื่องราว มันไม่ได้เป็นแค่ข้อมูลดิบๆอีกต่อไป แต่เป็นประสบการณ์ที่ทิ้งบาดแผลลึกไว้ในใจของคนคนหนึ่ง
มันทำให้เราผูกพันกับเรื่องมากขึ้น
ใช่ครับทำให้เราอยากจะเชื่อเรื่องราวของเขามากขึ้น
เป็นภาพที่ติดตาไปตลอดชีวิตเลย และตามเรื่องราวในเอกสารนี้ ห้องลับห้องที่ 5 ก็ยังคงอยู่ที่นั่น ซ่อนอยู่หลังกำแพงคอนกรีตและคำโกหก รอคอยวันที่จะถูกเปิดเผยอีกครั้ง ซึ่งก็อาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้นะคะ
ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้มากมายเลย ไม่ใช่แค่คำถามว่ามีอะไรอยู่ในห้องนั้นกันแน่ แต่เมื่อเรามองในฐานะนักวิเคราะห์เรื่องเล่า มันก็ทำให้เกิดคำถามเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งกว่านั้นเหมือนกัน
หมายความว่ายังไงคะ
เอกสารฉบับนี้จบเรื่องราวด้วยประโยคที่ทรงพลังมากครับ ว่าบางความลับก็ถูกออกแบบมา เพื่อให้ถูกฝังไว้ตลอดกาล
อืม
ในแง่หนึ่ง มันคือการตั้งคำถามว่า ความรู้บางอย่างอาจเป็นอันตรายเกินกว่าที่มนุษยชาติจะรับมือไหวหรือเปล่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มันอาจจะสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์เราเอง
ความปรารถนาแบบไหนคะ
ความปรารถนาที่จะเชื่อว่าโลกนี้ยังมีความลึกลับซ่อนอยู่ ยังมีสิ่งมหัศจรรย์ที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้รอการค้นพบอยู่ บางทีคำถามที่สำคัญกว่า มีอะไรอยู่ในห้องนั้น อาจจะเป็นทำไมเราถึงอยากให้มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องนั้นนัก
อืม
เรื่องราวแบบนี้มันเติมเต็มช่องว่างอะไรบางอย่างในใจเราหรือเปล่า มันตอบสนองความต้องการที่จะรู้สึกว่าโลกของเรามันยิ่งใหญ่และน่าพิศวงกว่าที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน นั่นอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่เอกสารฉบับนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันต่อครับ